มาที่ตัว Pro กันเลย ตอนนี้ สิบห้า Pro สีสวยแล้วครับ กำลังจับถนัดมือเลย ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไป วันนี้เราก็จะพามาดู iPhone กันนะครับ ตอนนี้เป็น iPhone สิบห้า ตอนนี้สามารถซูมได้สูงสุดอยู่ที่ สิบเอ็กซ์ นะครับ วิดีโอได้ที่ สี่ เค หกสิบ เฟรมนะครับ ได้ สี่ เค หกสิบ เฟรมทุกเลนนะครับ สามารถซูมได้ที่ หกเอ็กซ์ นะครับ วิดีโอ สีนี้สวยเลยครับ นี่นะครับราคา ราคาของ iPhone สิบห้า นะครับ รอม สองห้าหก นะครับ ตัวนี้ สิบห้า Plus นะครับ ตัวนี้สีดำ สเปคก็ สเปคเดียวกับ iPhone สิบห้า นะครับ กล้องก็เหมือนกันทุกอย่าง วิดีโอถ่ายวิดีโอถ่ายได้ที่ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมนะครับ ซูมได้สูงสุด หกเอ็กซ์ เหมือนกันที่วิดีโอ แต่ถ้าเลนส์ ถ้ากล้องธรรมดาสามารถซูมได้ สิบเอ็กซ์ แล้วนะครับ แล้วก็ สามารถซูมได้ สองเอ็กซ์ แล้วนะครับ โหมด Portrait iPhone สิบห้า และ สิบห้า Plus นะครับ ตัวนี้เลยราคา สิบห้า Plus หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับ มาที่ตัว Pro กันเลย ตัวนี้ สิบห้า Pro สีสวยเลยครับ กำลังจับถนัดมือเลย ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไป ตอนนี้ผมก็ชอบเลยครับ ชอบสุดในบรรดา iPhone สิบห้า series แล้ว ตอนนี้ซูมได้สูงสุดอยู่ที่ สิบห้าเอ็กซ์ นะครับ เพราะว่ามีเลนส์ซูมมาให้ด้วย วิดีโอถ่ายสูงสุดอยู่ที่ สี่เค หกสิบ เฟรมเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้สามารถซูมได้ เก้าเอ็กซ์ จากที่ iPhone สิบห้า และ สิบห้า Plus ซูมได้ สามเอ็กซ์ แล้วก็โหมด Portrait ซูมได้ สามเอ็กซ์ นะครับ สองเอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่งเอ็กซ์ ตอนนี้ใช้ชิปตัวใหม่เลยตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณเท่านี้นะครับ ร้อยยี่สิบแปด ตอนนี้เขาอันนี้เขาก็น่าจะโหลดอะไรแอปแล้วด้วยนะครับ โมเด็ม เค เอช ทับ เอ นะครับ เป็นเป็นของศูนย์เกาหลีนะครับ ราคาก็ประมาณนี้นะครับ มาที่รุ่นใหญ่ของเราเลย สิบห้า Pro Max เครื่องนี้นี่ใหญ่เลย สำหรับผมถือว่าใหญ่ไปนะครับ Pro Max เพราะผมเป็นคนมือเล็ก แล้วที่กล้อง ซูมได้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าเอ็กซ์ แล้วก็ Portrait ได้ ห้าเอ็กซ์ นะครับ มี หนึ่งเอ็กซ์ สองเอ็กซ์ แล้วก็ ห้าเอ็กซ์ นะครับ Portrait ส่วนวิดีโอสูงสุดอยู่ที่ สิบห้าเอ็กซ์ นะครับ ถ่ายได้อยู่ที่ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมนะครับ กล้องเลนส์ใหญ่มากเลยครับ แล้วก็นูนสูงมาก ตัวนี้ สิบห้า Pro Max นะครับ โมเด็มเครื่อง เค เอช นะครับ ตัวนี้เป็น สองห้าหก ตัวนี้ก็ใช้ชิปตัวใหม่แล้วนะครับ สามารถเล่นเกมของคอมพิวเตอร์ได้แล้วนะครับ นี่เลยราคา ราคา สิบห้า Pro Max นะครับ รอม สองห้าหก จิก เพื่อนๆชอบรุ่นไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ส่วนตัวผมชอบตัวนี้เลยครับ สิบห้า Pro ผมก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย